เรื่องราวชาวใต้
จังหวัดสุราษฎร์ธานีดำเนินการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์ OTOP เด่นจังหวัด เพื่อคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์ OTOP เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวชุมชน และนำผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้าสู่กระบวนการส่งเสริม พัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับตลาดเป้าหมาย ผลการคัดสรรประเภทผ้า เครื่องแต่งกาย ได้แก่กระเป๋าเชือกกล้วย บ้านน้ำว้า อำเภอเกาะสมุย โดยนางสาวนวรัตน์วรรณประเสริฐ พื้นเพเป็นชาวจังหวัดอ่างทอง เริ่มต้นบุกเบิก การทำผลิตภัณฑ์จากเชือกกล้วย มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ ปลูกกล้วยบนพื้นที่หนึ่งไร่ ซื้อพันธุ์กล้วยมาปลูก เพื่อเป็นวัตถุดิบในการผลิตงานหัตถกรรม ที่นอกจากจะเป็นกระเป๋าถือจากเชือกกล้วยแล้ว ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก
น้ำมาจากจังหวัดอ่างทองค่ะ มาจากจังหวัดอ่างทอง ซึ่งน้ำมาเริ่มต้นบุกเบิกบนเกาะสมุยตั้งแต่ปี หกสี่ ซึ่งบนเกาะสมุยไม่มีใครทำเกี่ยวกับงานเชือกกล้วย เราก็เลยเอาภูมิปัญญาของเราที่มีมาสอนชุมชนบนเกาะสมุยค่ะ ก็เริ่มต้นจากการถักเชือกกล้วยก่อน จากจากการถักฉลอมก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยชาวบ้านก็ให้พื้นที่เราหนึ่งไร่เพื่อทำการปลูกกล้วย เราก็เลยเริ่มต้นจากการปลูกกล้วยนะคะ ตั้งซื้อตั้งแต่ซื้อพันธุ์กล้วยมาจากฝั่งบก ก็คือ ตั้งแต่เริ่มปลูกแล้วก็เริ่มตัดแล้วก็เริ่มทำเป็นเส้นเชือกค่ะ เราก็เริ่มบุกเบิกมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นไป สินค้าเชือกกล้วยเลยกลายเป็นสินค้าดีเด่นของเกาะสมุยเป็น The Best Seller แล้วเราก็ได้รับรางวัล เค บี โอ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาเป็น OTOP สี่ดาวของเกาะสมุย และล่าสุดนี้เราก็ได้เป็น OTOP พรีเมียมสู่สากลค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องทำงานงานต้นแบบส่งไปทางหน่วยงานกลางค่ะ การเริ่มต้น ทำเชือกกล้วยเนี่ย มันเป็นเรื่องใหม่ของเกาะสมุยมากๆ เพราะว่าบนเกาะสมุยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น ในเรื่องราวของมะพร้าวที่จะมีพวกน้ำมันมะพร้าวเป็น งานกะลา นั่นก็เลยเอางานเชือกกล้วยกับ กะลาเนี่ยมาผสมผสานกันค่ะ ให้เป็นงานใหม่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมา
สำหรับเชือกกล้วยมีคุณสมบัติเด่นคือไม่เป็นรา มีความยืดหยุ่น ซักล้างได้ ไม่กรอบ ไม่แตกหักง่าย อายุการใช้งานประมาณ ห้าถึงสิบ ปีต่อหนึ่งใบ ราคาจำหน่ายเมื่อถักทอเป็นกระเป๋าแล้ว มีราคาตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพัน
จากเชือกกล้วยเนี่ยในเรื่องของกระเป๋านะคะในเรื่องของกระเป๋าเนี่ยเราก็จะมีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันค่ะใบหนึ่งที่เราเคยขายมาแล้วก็คือ เก้าพัน บาท อันนั้นจะเป็นใบ oversize ค่ะแล้วเราทำแค่สามใบเท่านั้นค่ะเราเราทำเอ่อตอนแรกเราทำมาใบแรกแล้วเราไปโชว์เอ่อ showcase งานที่เมืองทองปีหกหกค่ะลูกค้าชอบเพราะว่ามันเป็นใบ oversize มากแล้วก็มันเป็นงานที่แบบแปลกตาแปลกตาซึ่งเอ่อเราพยายามนำดีไซน์จากต่างประเทศเข้ามาใช้กับงานหัตถกรรมของเราค่ะให้เป็นอัตลักษณ์ของเกาะสมุย
ด้านประธานกลุ่มสันติสุขบ้านดอนทราย ซึ่งมีสมาชิกกลุ่มผู้สูงอายุเป็นกลุ่มที่เข้ามามีส่วนร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนดี โดยมีการรับออเดอร์มาจากประธานวิสาหกิจชุมชนนดี ทำให้มีรายได้เพิ่มจากรายได้ประจำ คลายความเครียด และถือเป็นงานอดิเรก
ทำมาตั้งแต่ปีหกสามอ้าวทำมาตั้งปีหกสามแล้วก็ตอนนี้ก็รับออเดอร์มาจากน้องนาเรื่อยๆส่วนรายได้ก็แล้วแต่ว่าเราขยันก็อันนี้ก็ลูกละยี่สิบบาทต่อลูกถ้าเราขยันก็วันหนึ่งก็ประมาณสิบลูกแต่ว่าก็ขยันไม่ไม่ไม่เต็มที่นะบางทีเพราะว่าถ้าเราทำไปมันสายตามันก็จะพร่าแล้วมันจะปวดหลังทีนี้ว่าเราทำแบบว่าเป็นงานอดิเรกไปเลยพอเราไปไหนเราก็กลับมาแล้วเราทำแต่ว่าที่ดีอย่างหนึ่งก็คือแก้เครียดได้ อ่าถ้าเราไปไหนมาไหนมาถึงก็เรา จับตรงนี้ทำมันก็คลายเครียดมันแล้วก็แบบว่าเป็นงานอดิเรกได้ได้ตังค์ด้วยนะ โอเคตรงนี้มีส่วนร่วมก็ได้ร่วมกับคุณนาดีมานานประมาณแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนให้เป็นคนให้ที่ดีมากๆอ่ากับผู้สูงอายุที่เราร่วมงานกัน
นอกจากกระเป๋าแล้วยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ผลิตมาจากส่วนประกอบของต้นกล้วยอีกด้วย อาทิ เครื่องสำอาง สบู่ ครีมจากใยก้านกล้วย ครีมมาสหน้า เครื่องประดับ ผู้สนใจติดต่อได้ที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง ห้า แปด เก้า เก้า เฟซบุ๊กเพจ นดีเลอบาเนเน่ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เรื่องราวชาวใต้